สวัสดีครับมาพบกับรายการหมอวัฒน์ว่าเรื่องกระดูก อี พี หก ตอนแคลเซียมและวิตามินดี มีประโยชน์ต่อผู้สูงอายุที่มีภาวะโรคกระดูกพรุนจริงไหม โดยพันตำรวจเอกนายแพทย์ธนวัฒน์ อำพันทรัพย์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคกระดูกพรุนและโรคกระดูกในผู้สูงอายุ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนว่าประเด็นที่เราสนใจและทำการศึกษาถึงประโยชน์ของแคลเซียมและวิตามินดีมีสี่เรื่องด้วยกันคือ หนึ่ง เรื่องการเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก สอง เรื่องการลดอุบัติการณ์การเกิดกระดูกหักง่าย สาม เรื่องการลดการหกล้ม และ สี่ เรื่องการตอบสนองต่อการรักษาด้วยยารักษาโรคกระดูกพรุน ประเด็นที่หนึ่งเรื่องการเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกในผู้สูงอายุ ที่มีภาวะโรคกระดูกพรุนหรือมีภาวะขาดวิตามินดี จากหลายการศึกษาที่ผ่านมาพบว่า การรับประทานแคลเซียมหรือวิตามินดีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เพียงพอที่จะเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูกได้ ดังนั้นต้องรับประทานทั้งแคลเซียมและวิตามินดีให้เพียงพอ ถึงจะสามารถเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกที่กระดูก สันหลังและกระดูกสะโพกได้ ประเด็นที่สอง เรื่องลดอุบัติการณ์การเกิดกระดูกหักง่ายในผู้สูงอายุ จากหลายการศึกษาที่ผ่านมาพบว่าการรับประทานแคลเซียมหรือวิตามินดีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่แสดงให้เห็นว่าสามารถลดการเกิดกระดูกหักได้ แต่ถ้าเรารับประทานทั้งแคลเซียมและวิตามินดีปริมาณมากกว่า แปดร้อย ยูนิตต่อวัน จนสามารถทำให้ปริมาณวิตามินดีในเลือดมากกว่า ยี่สิบสี่ นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร จึงจะสามารถลดการเกิดกระดูกสะโพกหักได้ ประเด็นที่สามเรื่องลดการหกล้มในผู้สูงอายุ จากการศึกษาที่ผ่านมา มีข้อมูลที่ใกล้เคียงกันพบว่าการรับประทานแคลเซียมหรือวิตามินดีเพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่แสดงให้เห็นว่าสามารถลดการหกล้มได้ แต่ถ้าเรารับประทานทั้งแคลเซียมและวิตามินดีปริมาณมากกว่า แปดร้อย ยูนิตต่อวัน จนระดับวิตามินดีในเลือดมากกว่า ยี่สิบสี่ นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร จึงจะสามารถลดการหกล้มได้ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประเด็นสุดท้ายคือเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการตอบสนองต่อยารักษากระดูกพรุนชนิดต้านการสลายของกระดูก การศึกษาเรื่องประสิทธิภาพของยาที่ผ่านมา ผู้ร่วมวิจัยทั้งหมดต้องมีการรับประทานแคลเซียมและวิตามินดีในปริมาณที่เพียงพอก่อนที่จะเข้าร่วมงานวิจัย นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่บ่งชี้ว่า กลุ่มคนไข้ที่มีระดับวิตามินดีในเลือดมากกว่า สามสิบ นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร มีการตอบสนองต่อยาต้านการสลายของกระดูกได้ดีกว่ากลุ่มที่มีภาวะขาดวิตามินดี ดังนั้นจะเห็นว่าการรักษาโรคกระดูกพรุนต้องประกอบด้วย สาม อย่างด้วยกันคือ ต้องรับประทานแคลเซียมและวิตามินดีให้เพียงพอ ไม่ว่าจากแหล่งอาหารธรรมชาติหรือจากยาเสริม ร่วมกับยารักษาโรคกระดูกพรุนเช่นยากลุ่มต้านการสลายของกระดูก ถึงจะทำให้การรักษาได้ประสิทธิภาพสำหรับช่องทางการติดต่อเพื่อเข้ามาปรึกษา มีหลายโรงพยาบาลนะครับ ตามรายละเอียดและเบอร์ติดต่อข้างล่างนี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการหมอวัฒน์ว่าเรื่องกระดูก ขอให้สุขภาพกระดูกแข็งแรงนะครับ